แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Devil May Cry Peak of Combat ครับ จะมาแชร์เทคนิคการ PVP ครับ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นโหมดเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้เก่งขึ้นเนอะเพราะว่าคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้จากโหมด Ranking Mode หรือว่า PVP ปกติอยู่แล้วครับ แต่ว่าวิธีการเล่นหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่คล่องเนอะมันอาจจะมีเทคนิคหลาย ๆ เทคนิค ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เก่งอะไรครับ แต่ว่าผมจะมาแชร์เทคนิคที่ทำให้ทุกคนเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ งั้นเราไปดูกันครับผม อย่างแรกเลยครับเราไปที่สกิลเนอะแล้วก็ Sky Arena แล้วก็ไปที่ Practice ครับผมหรือฝึกฝนเนาะซึ่งฝึกฝนเนี่ยก็จะมีฟรีสไตล์เนาะเราลองปรับเป็นฟรีสไตล์ก็ได้ครับ เรา auto regen ไว้เนาะแล้วก็เลือกตัวละครที่เรามีนะครับสำหรับตัวละครเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำตรงนี้เลย ถ้าเป็นทีมที่เก่งที่สุดจะเรียกว่าดีที่สุดก็ได้ครับ ในกรณีที่เราไม่ได้เติมเงินหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมจะแนะนำอยู่ สาม ตัวละครนี้ ตัวละครแรกเลยก็คือเนโรครับผม ซึ่งจะใส่สกิลอะไรนี่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ตัวละครที่ สอง ก็คือจิลดาบครับผม ก็แนะนำให้เป็นสกิลที่ หนึ่ง เวลาปาดาบเขาจะตั้งตัวไม่ได้เนาะแล้วก็ตัวละครที่ สาม ก็คือเลดี้สุดฮิตครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ข้อที่ หนึ่ง ของการ PVP ครับ จริงๆ หลักการ PVP เนี่ยมันอยู่ที่มันอยู่ที่ skill play นะส่วนหนึ่ง แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะอยากให้ทุกคนคิดว่าจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่การเปลี่ยนตัวละครครับ การเปลี่ยนตัวละครไปมาเนี่ยมันช่วยได้เยอะครับ เพราะว่าอะไรครับ สมมุติว่าถ้าเรา combo ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวละคร ซึ่งตัวละครที่เปลี่ยนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น QTE ได้ก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ซึ่งการเปลี่ยนตัวละครเนี่ยจะทำให้เรา combo ได้ยาวขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นครับ อย่างที่สองครับผมก็คือการสแปมนะการสแปมคืออะไรก็คือการใช้การโจมตีแบบเดิมๆครับ ซึ่งจะมีตัวละครทุกตัวเนี่ยสามารถสแปมได้หมดนะครับ เราสามารถสแปมได้ค่อนข้างง่ายครับผม หรือว่าจะสแปมให้มันดูเขาเรียกว่าให้มันดู advance ขึ้นนิดนึงก็ทำได้ครับผม อันนี้ก็คืออย่างที่สองเนาะหรือการใช้สกิลแบบต่อเนื่องครับ เช่นของเนโรเนี่ยจะค่อนข้างดีตรงที่เวลาเราใช้สกิลสไตล์เขาตัวจะแข็งครับ แล้วยิงเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเลดี้แล้วยิงต่อไหมครับ แล้วก็ยิงต่อแล้วก็รอ QTE เข้าไปเพื่อโจมตี อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะ เวลาเราโจมตีได้นะเราใช้ QTE เพื่อวาร์ปเข้าไปหาตัวเนะเห็นไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว แล้วก็สามารถ combo ต่อได้นะพูดง่ายๆการเปลี่ยนตัวนี้คือเป็น key หลักครับผม เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเมื่อ QTE นะครับ เปลี่ยนตัวปกติก็ได้ เพื่อให้ combo ได้ง่ายขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือหลักการครับผมที่คิดว่าถ้าทุกคนรู้เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเดิมนะ พูดง่ายๆหลักการคือการ QTE แล้วก็เปลี่ยนตัวละคร แล้วก็ฝึกสแปมนะ ซึ่งวิธีการสแปมทุกตัวละครเนี่ยมีหมด เอาแบบเนโรก่อนก็ได้ครับที่ผมใช้นะ วิธีการสแปมของเนโรเนี่ยค่อนข้างง่ายสุดครับ งัดขึ้นงัดลง นี่คือ basic เลยครับ แต่ถ้าจะให้ advance ขึ้นก็ตีสองที dash อ่าแล้วก็ฟันขึ้น แล้วก็ dash ฟันนี้ก็ได้ครับ แล้วก็งัดขึ้นนี่เห็นไหมครับ มันก็จะสแปมได้ค่อนข้างง่าย อ่ะ เรามาดู จิวดาบครับตัวละครที่ฟรีแล้วก็ติดใน top ของ ที เอส ใน พี พี แล้วเพราะว่าทุกคนชอบใช้นะวิธีการสแปมของตัวละครนี้จะเป็นงัดแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ลงนะแล้วก็งัด อันนี้ก็คือการสแปมแบบทั่วไปครับแต่ถ้าเป็นการสแปมแบบว่า น่าหงุดหงิดนิดนึงก็คือการสแปมแบบนี้ครับฟันทีหนึ่งแล้ว dash ฟันทีสองทีแล้ว dash ซึ่งถ้าคนมือไวก็จะยังสามารถหลบได้ครับส่วนการสแปมของ Lady ครับไม่ ไม่คิดว่า ไม่น่าจะมีใครไม่รู้ครับวิธีการสแปมของ Lady นี่ค่อนข้างง่ายเนาะก็แค่ตีกลางอากาศไปเรื่อย พูดง่ายเราต้องฝึกนะขั้นสองคือฝึกการสแปมของทุกตัวละครครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปดูตัวละครที่ ตัวละครอื่นให้ดูครับ อันนี้เป็น ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ใหม่เนาะที่ผมเพิ่งสร้างก็ตัวละครจะยังน้อยอยู่ครับ ตัวละครที่แนะนำให้มีใน พี พี เลยครับ Lady เนาะซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วมันสามารถสแปมได้ทั้งใกล้ทั้งไกลค่อนข้างง่ายครับส่วนตัวละครที่สองก็จะเป็นพวกดันเต้ครับจะเป็น Royal Guard หรือว่าดันเต้ไฟตัวนี้ก็ใช้ได้ครับในโลก็ใช้ได้จิวก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าถ้าจะเป็นทีมหลักเลยโลอ่าเขาเรียกว่าอะไร จิวโลกีก็ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าผมแนะนำเลยก็จิวมิติครับควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งตัวในทีมเนาะมันจะทำให้เราเล่นค่อนข้างง่ายขึ้นเยอะครับแล้วจิวมิติเนี่ยมันจะไปคู่กับตัวละครได้แทบทุกตัวของในเกมนี้ครับ หมายถึงว่าคอมโบต่อได้เพราะว่าต้องบอกว่า จิวข้ามมิติเขาจะเป็นตัวละครที่สามารถสแปมกลางอากาศได้แรงสุดเร็วสุดแล้วก็โดนง่ายสุดครับ อ่ะ เราไปดูกันครับ การสแปมของดันเต้ไฟเนี่ย ก็ค่อนข้างง่ายครับ กดโจมตีค้างตัวละครเราจะแข็งซึ่งตัวละครณตอนนี้เราจะไม่โดนเลดี้หรือว่าโดนโจมตีกระตุกนะครับ สแปมก็ค่อนข้างง่ายครับนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนี่ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครเดิมนะเห็นไหมครับแล้วก็สแปมอย่างนี้ก็ต่อก็ได้ครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อนข้างง่ายนะวิธีสแปมของจิวมิติเนี่ยมีสแปมหลายแบบครับสแปมภาคพื้นดินก็ได้ครับตีสองทีแล้ว dash หรือจะตีให้ลอย ฟัน อ่ะแล้วปล่อยให้ติดพื้นก็ได้ครับ นี่ พูดง่ายการสแปมมันต้องฝึกนะถ้าเราฝึกสแปมได้มันอยู่ในขั้นตอนของที่ข้อที่สองมันจะทำให้เรา พี พี ได้เก่งขึ้นครับแล้วก็ฝึกสแปมให้เป็นทุกตัวครับผม นะครับ ค่อนข้างง่าย อันนี้คีย์บอร์ดผมค้างนะไม่ต้องตกใจครับอันนี้ก็จะเป็นแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการ พี พี เนอะหลักการง่ายๆก็คือการเปลี่ยนตัว แล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวแบบ qte หรือเปลี่ยนตัวเป็นแบบปกติก็ได้ครับสมมติเนี่ยเราตีไปอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนตัวได้เลยนะครับ ก็จะสามารถสแปมได้ต่อ เห็นไหมครับ มันก็จะค่อนข้างง่ายครับ เนี่ยครับ และเลดี้เนี่ย อย่างที่บอกคือตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ยิงไกลเนอะ มันสามารถสแปมได้ค่อนข้างไกลครับ แล้วยิ่งใส่ skill แรกเนี่ย ก็คือตีแค่ทีสองทีแล้วก็สามารถหมุนได้อะ ปกติเราจะต้องตีสามทีถึงหมุนแบบนี้ครับ ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิด เราอยู่นี่ฮะ เนี่ยครับ จะหมุนได้เลยนะครับ ก็คือใส่ skill แรกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแชร์เทคนิคของตัวละครนะ ที่เหลือก็ ผมบอกได้เลยว่าเกมนี้มีตัวละคร พี พี ที่ พี พี ได้เนี่ยทุกตัวเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว อยู่ที่เราฝึกแล้วชอบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองไป พี พี ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมจะมาใช้ทีมที่ถูกที่สุดของเกมแล้วกันครับ เพราะว่า เรามีจิวมิตินะ แต่เราจะไม่ใช้ครับ เราจะใช้ เนโรครับผม แล้วก็ จิวพเนจรครับ อัน skill แรกเนาะ อ่ะโอเคเราไปลองดูกันครับผม วิธีการเปิดเนี่ยค่อนข้างเปิดได้หลายแบบครับผม แต่เปิดง่ายๆเลยก็สไลด์โจมตีเนาะ ซึ่งจริงๆเราต้องดูตัวละครฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าเป็นตรงข้ามเป็นสายไกลเงี้ยสไลด์ได้เลย ถ้าเป็นสายใกล้เนี่ยอาจจะไม่แนะนำ นะครับ แล้วก็ใช้สแปม เห็นไหมครับ อ่าซึ่งเราสแปมเสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวละครอื่นก็ได้ครับ อ่าแล้วก็ qte ต่อเนาะ เห็นไหมครับ ระหว่างนี้เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเนโรตีต่อก็ได้ครับ เห็นไหมครับ อย่างที่บอกครับ ก็คือฝึกไว้ครับ แล้วก็ยิงไกลครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวตัวละครได้เลย มาสแปมต่อ นะครับ หลักการที่เหลือก็คือจังหวะล้วนๆครับผม ซึ่งจังหวะเนี่ยผมคิดว่าแต่ละคนน่าจะมีจังหวะที่ไม่เหมือนกันเนาะ เห็นไหมครับ ก็จะ ชนะได้ไม่ยากครับผม ไม่ต้องตั้งใจเล่นก็ชนะได้ครับ อย่างที่บอกคือเราจะต้องรู้เทคนิคพื้นฐานนะ การเปลี่ยนตัวด้วย qte แล้วก็การเปลี่ยนตัวด้วยปกติ โอเค เดี๋ยวมาลองอีกตาหนึ่งครับผม แล้วก็การฝึกสแปมของตัวละครนั้นๆครับ ให้คล่อง ทริคเล็กๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม รอสักครู่ครับผม แต่เกมนี้มันเสียตรงนี้แหละครับ เวลารอ พี พี อ่ะ ถ้าเกิดคนที่แบบไม่อยากรอนะ ก็อาจจะเบื่อแบบ ไอ ดี หลักผมก็จะเล่น พี พี วันละตาวันละตาเนี่ยครับ ผมก็เลยสร้าง ไอ ดี เด็กมาเพื่อแบบเออ ถ้าไม่มีคนเล่นก็เอา ไอ ดี เด็กไปเล่นกับ ไอ ดี หลักเนี่ยนะครับ อืม ง่ายด้วย บางทีรอนานแล้วก็ค่อนข้างเบื่อนะ อันคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะมาแชร์เทคนิคการ พี พี เนอะ เดี๋ยวผมอาจจะเขียนเป็น description ไว้ในใต้คลิปนะวิธีการเนอะ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หรือเพิ่งเล่นเนี่ยก็ลองไปฝึกดูครับ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ เพราะถ้าถ้ารู้เนอะทุกตัวละครจะสามารถสแปมได้หมดเนอะ ถ้าใครคิดเห็นไงหรือว่าอยากให้ผมลองสแปมตัวละครไหนดูก็ เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ